พาพันนิ้วนวั่เล่นใจแด่กุหลาบ่อนี้ไม่รู้จะเอาให้ใครเธอคนเดียวเท่านั้นที่ฉันนั้นอยากให้ไปแต่วันนั้นนันไม่เอาโอ๊ยโอ๊ยจะบ้าตายสี่ปีคนพาพันนิ้วนวั่เล่นใจแด่กุหลาบ่อนี้ไม่รู้จะเอาให้ใครเธอคนเดียวเท่านั้นที่ฉันนั้นอยากให้ไปแต่วันนั้นนันไม่เอาโอ๊ยโอ๊ยจะบ้าตายตอนนี้ยังไม่ได้หลับปวดขมับเย็นเช้ากังขึ้นเล่นโทรศัพท์ก็จะหลับตอนเช้ารอจะมาตอบ จะไม่จากไปแล้วไม่รู้ทำไมนะเธอทำไมถึงไม่ตอบฉันไม่รู้ว่ามีคนไม่รู้ว่ามีอยากตอบกันแต่ฉันก็รู้ตัวดีว่าฉันนั้นมาที่หลังรับตัวไม้ฉันที่ทํทำให้ฉันผิดหวังเธอไปเธอไม่รับใช่เปล่า